บทที่ิพัดเทกรัตคาถาอตีตังนาวาขะเมยยะนปาติกังเฮนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตีตังไปนันตังอปปัตตันจะานาคะตัง,ตงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนั้นจะโยธรรมมังตัดทาตัดทาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามารุโลหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่ค่อนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้น,นเนืองให้ปุโปงเถิด อชิวากิจจะมาตับปังโกนชัญญามานางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งในโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามาตันทิตังตังเวพาเทกระโตติสันโตอาจิกขะเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียรจค้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล บททีมม่ส7บเจ็ดอภินาตปฏิเวคณนาปัฐาชลาธรรมโมหิชลางอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรม,มดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นนาม,มดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณาธรรมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพเมเปยหิมนาเปยนานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของจเจริญใจสิ้นไปกรรมมัสโกมีกรรมมัายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏติสระโนเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่ง,งาอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัลยาณาังวาปาปกังวาตัสาทายาโทรพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเถือไป เอวังอเมอะพินังปจัจเบกิจปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่18มวิหารภาวนาเอวังเมสุตังเอกังสามายังปะควาัสาวาติยังวิหารติเชตาวัตวาเนอาณาธาปินทิกาสาอาราเมตัดระโคปะคะวาพ,พิรุอามันเตสิพิกโว พัฒนเตติเตภิกขุภควาโตปาจะโตสุขกว่าเอตาทโวจะเมตายมภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิกตายาปหุลิกตายาญาณิกตายาวัตุกตายาอนุสิตายาปลิสิตายาสุสาวรธายาเอกาทัานิสังสา ปาติกังขากตเมกาทัสสาสุขังสุปติสุขังปติพุทธตินปาปกังสุปินังปาสติมนุษสานังปโยติอามนุษสานังปิโยติเทวตารักขันตินาสาอทิวาวิสังวาสทังวากามติตุวตังจิตตังสมา ติยติมุกะวณโนวิปัสสิตติอสัมมุโขการังกะโตติอุตตริงอัปปติวิชันโตพัมมะโลกุปโคติเมตายภิกขเวเจโตอุทิยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาวุริกตายายานีกตายาวัตตุกตายา Anujitaya, Panijitaya, Susawarathaya, Ime-Eka, Tasani-Sangsa, Pati-Kangka, Ati-Ano-Riso-Paraname, Sajeto-Vimute, Ati-O-Riso-Paraname, Sajeto-Vimute, ati ano riso paraname sajeto vimute ati o riso paraname sajeto ati आनामेता चेतोतिगति हा कारे अनुथिशो पर नामेता चेतो विमुतिगति हाके सो परनामेता चेतो विमुति गतिहा कारे दिशा पर नाम चेतो पंचहाकारे अनुथी सो परामेता चेतो विमुक् सत्ता कारे योहितो फला नामे ताचेतो उति तसा कारे हितिसा फला नामे ताचेतो विमुति कतमे हि पंचा कारे योहितो फला नामे ताचेतो विमुति เวสตาเวราพยามจานีกาสุขีอัตนาพริหานตุสัพเพปานาเวราพยาผจานีกาสุขีอัตนาภรณนตุสัพเพปูตาเวราพยามจานีกาสุขีอัตนาภรณนตุสัพเพปูกราเวราพยามจานีกาสุขีอัตนาภรินตุสัพเพอตาภาวะปริยาปนาเวราพยามจานีกาสุขีอัตนาภริหานตุติมหีปันจะหากาเลหิอนติโสภณาเมตตาเจโตมุติ ตเมหิสตฺถากาเลหิโอติโสคนามเมตตาเจโตวิมุตติสพฺพอิทยเวราพยปจานิกาสุขีอตนํเวหตุสพฺเธปุริสาอเวราพยปจานิกาสุขีอตนํปรหตุสพฺเอริยเวราพยปจานิกาสุขีอตนํเวหตุสพฺเอนิยเวราเวปจานิกาสุขีอตนํเวหตุสพฺเสพฺเ สสพเเทวาเวราภยญชานิกาสุขีอัตนามุรนตูสัพเพมนุสาเวราภยญชานิกาสุขีอัตนามิรันตูสพเวนิปาติกาเวราภยญปชาณิกาสุขีอัตนาภุรันตูติสัตหากาเรหิอนุทิโสภลานาเมตตาเจโตมุติ กตเมหิตทหากาเลหิทิสสาภะระณาเมตาเจโตติทิสัพเพปุริสติมายะทิสายาสัตตาเวราพะยาปะจาริกาสุขิอัตตานํวะราตุสัพเพปะทิมายะนิสายาสัตตาเวราพะยาปะจาริกาทุกขิอัตตานํวะราตุสัพเพอุตตานะยะทิสายาสัตตาเวราพะยาปะจาริกาสุขิอัตตานํวะราตุสัพเพติณา <mí toys> Atta namuna, antusape loli maya nyantisi saya, SattaÖlaooo bodita mijani ikatriki, Atta namuna, antusape padimanya menthisaya Amisinskiyaya Satta ölaopunya, mijani ikatukie, Atta namuna, antusampeaa ututayadisaayae, Satta ölaopunya, mijani ikatukie, Atta namuna, antusampeaaivadinaayinosane, Satta overa ti mayati tadaya tattavaira abhyanika sukhi atanamaantu saphe upalim mayati atanangulo tu sappe ta kinaja ni sa yapana wela awaya bacanika sukhi

ปูตาเวราอปยวัจานิกาสุขีอตานังตูสัพเพตะกิณายะทะยาปูตาเวราอปยวัจานิกาสุขีอตานังตูสัพเพปฏิมายะริสาปูตาเวราอปยวัจานิกาสุขีอตานังตูสัพเพปฏิมายะริสาปูตาเวราเวทาลิกานิกาสุขีอตานังตูสัพเพอุตตานะยะนิสาปูตาเวราอปยวัจานิกาสุขีอตานังมะอตูสัพเพตะกิณายะยะริสาปูตาเวราอปยวัจานิกาสุขีอตานังสัพเพ

Atakan pairnya sukanya sukhaya fi Persadari acharya articawa firxitapana egkas gug laughter Atakan pairnya sukanya aking nip Savya ng цagaxapaparirapana leg pulut adik atuk ata breaking a lobأ atakan pairnya sukanya dideื่irapana celaka ataakatinya dide plano google ke tu syak pe penyidapaya ng tsedaya altaakaperia parawarayak 돼 atakan paraa ali สัพเพปุริสิมายะริสายัตตะภาวะปะริยาปันนาเวราพะยังปะณีกาทุกขีอัตตานังตุสัพเพปะทิมายะริสายัตตะภาวะปะริยาปันนาเวราพะยังปะณีกาทุกขีอัตตานังตุสัพเพอุตตระยะริสายัตตะภาวะปะริยาปันนาเวราพะยังปะณีกาทุกขีอัตตานังตุสัพเพตักขิณายะริสา

Atanangato sapaye himaya disaya idiyo सपे पछिमायंता यकुंसा वेरा वे अपजानिता तुक्की अतनामुरा तो सपे उतलायंता यकुंसा वेरा वे अपजानिता तुक्की अतनामुरा तो सपे दक्षिणायंता यकुंसा वेरा वे अपजानिता तुक्की अतनामुरा तो सपे पछिमायंता यकुंसा वेरा वे अपजानिता तुक्की अतनामुरा तो सपे पछिमायंता यकुंसा वेरा वे अपजानिता Atau namun atau sate usala ya insa ya puisa wira hari organi satu ki atau nato ya nato sate nak bina jadi insa ya puisa wira hari organi satu ki atau nato ya nato sate bima jadi

mata nama nang tu sate tu di mana Ali ya punya cari satu di mata nang tu nang tu sate tu tua ya Ali ya punya cari satu di tu sate tu di mana Ali punya cari satu di mata nang tu dia harap tu sate Ali punya cari satu di tu

ईसांतेवावेला वययाचानिका सुखी यतनामुनतो सप्पे उत्तराय दिशः यतेवावेला वययाचानिका सुखी यतनामुनतो सप्पे दक्षिणा दिशः या हेवावेला अविहचानिका दुखी आतानामुनतो सप्पे प्रथिमाय दिशः यतेवावेला वययाचानिका दुखी आतानामुनतो सप्पे पथिमाय दिशः यतेवावेला अविहचानिका सुखी आतानामुनतो सप्पे उत्तराय दिशः यतेवावेला वययाचानिका सुखी यतनामुनतो सप्पे दक्षिणा दिशः tewaเวลา belajar fajar nikah tokiya tenangmu nanto sate lima jenisnya tewaเวลา belajar fajar nikah tokiya tenangmu nanto sate upari lima jenisnya tewaเวลา belajar fajar nikah tokiya tenangmu nanto sate prasimanya jenisnya punsaเวลา belajar nikah tokiya tenangmu nanto sate prasimanya jenisnya Ata namuna to sakero ni mande bisa ya musa we ra we ra jani ka to chi. Ata namuna to sakero ni mande bisa ya musa we ra we ra jani ka to chi. Ata namuna to sakero ni mande bisa ya musa we ra we ra อัปเปทักขิณานะยะนิสายะมุสาเวราอภยาปยาณิกาทุกขีอัตตานัมมะโตสะัพเพติติมายะทิสายะมุสาเวราอภยาปยาณิกาทุกขีอัตตานัมมะโตสะัพเพอุปะลิมมายะทิสายะมุสาเวราอภยาปยาณิกาทุกขีอัตตานัมปะริหะระโตสะัพเพปะติมายะทิสายะวิปาติกาเวราอภยาปยาณิกาทุกขีอัตตานัมโตสะัพเพ Atana jatisaya, wela, Atana wela, ki, atanamu na ntosape ta kina jadi sa ya wela, bini pati kawe la apa ya pia nika tuki atanamu na ntosape bolokki ma jadi sa ya kini pati kawe la apa ya pia nika tuki atanamu na ntosape bacci ma jadi sa ya kini pati ya pia nika tuki atanamu na ntosape utonaja nika tuki atanamu na ntosape ta kina jadi ya bini pati kawe la apa ya ātānāṃ pārī ārāṃ tūti, īmē hē tātā ākāle, hē tī tātā pārāṇā, mē tā tētā rūtē sāpe, sāpe tāṃ sātānāṃ, pīkha nāṃ vā tētā vā, pīkha nāyā อโลปภาเตนะสันตตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปะริยาธานังวัชเชตวาอปะริยาธาเนนะวิทิกิเหสังวะเชตวาอวิทเหตายะสัพเพสัตว์อเวริโนโหตุมะเวริโนสุทิโนโหตุมะทุคิโนโส ขิตตตาหัตุมาทุกขิตตาติเมขอาชากาเลขับเพัตตาเมตตาเมตตาญาติเมตตาตังยัมมังรัมธัรเตตายาติติเจโตสัพพะยาปาทัปปาริธาเนหิมุจติหิมุจติเมตตาจะ เจโตมุติชาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพัมมาวิธรมมาวิหารละวภาวนาวนาวนานิติตาบทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาษา ทุกขปตฏิจาริทุกขพยาปตฏิจาริพยาโสกปตฏิจาริโสกอนตุสัพเพปิปาริโนเตะวตาจะอเมยิสัมปาตังบุญญยสัมปาตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมมติสิทธิยาทานังทันตุสัทายสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิตาวุตุตาชันตุเทวตาภาตา Sapé Buddha para patta patjega nanti yang pelanggangan tanah terdeh nak khang panta misa patjo. Sapé Buddha para patta patjega nanti yang pelanggangan tanah terdeh nak khang panta misa patjo. Sapé Buddha para patta patjega nanti yang pelanggangan tanah terdeh nak khang panta misa patjo. Sapé Buddha para patta patjega nanti yang pelanggangan tanah terdeh nak khang panta misa patjo. ตเปผุทธาบรัพตาปัจเจกานันจะยังพลังร้อนตาานุเตเทเะลั้งปันตามิสัพพโตตเปผุทธาบรัพตาปัจเจกานันจะยังพลังร้อนตาานุเตเทเะลั้งปันตามิสัพพโตตเปผุทธาบรัพตาปัจเจกานันจะยังพลังร้อนตาานุเตเทเะลั้งปันตามิสัพพโตด้วยอนุภาพแห่งสัจจรอธิษฐา,า,าน อนุภาพแห่งความเพียรและอานุสงแห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่กข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ถวยเทพขอให้ข้าพเจ้า ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศษฐีเหรียนยอ่อดเศษถีเหรียนไหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งโปูที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิดสา